สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเบนเบนค่ะ วันนี้จะพาไปดูดวงรายสัปดาห์นะคะ เช็คดวงวันที่ 12 ถึงวันที่ 18 กรกฎาคม 2564 ของชาวราศีมังกรนะคะ เดี๋ยวตามไปฟังกันเลยค่ะ การงานราศีมังกรนะคะ เข้าอบรมสัมมนา หาความรู้เพิ่มเติมจากสื่อออนไลน์ ถึงจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีจะต่อยอดขยายงาน กิจการให้เจริญก้าวหน้ามากขึ้นนะคะ แต่สำหรับมนุษย์เงินเดือนนะคะ หากจะหาอาชีพเสริมที่จะต้องนำเงินไปลงทุน ก็ควรตรวจสอบข้อมูลให้ดีๆนะคะ เพราะอาจจะทำให้ถลำลึกหรือหมดตัวได้นะคะ ก่อนที่จะได้กำไรนะคะ ยังไงก็ขอให้ใช้สติบริหารงาน หรือหางานใหม่ที่จะหารายได้เสริม ยังไงก็ขอให้ใช้สติก่อนทุกครั้งนะคะ ในเรื่องของการหารายได้พิเศษนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูด้านการเงินค่ะ ขึ้นอยู่กับบุคคลที่ติดต่อสัมพันธ์ด้วยนะคะ หากถูกคอ ถูกใจ เขาและเธอคนนั้นก็พร้อมที่จะเปย์ไม่อั้นเลยนะคะ ถือว่าราศีมังกรนี่ดวงการเงินกำลังเฮงเลยนะคะ และไม่มีขีดจำกัดอีกด้วยนะคะ และหากจะติดตามทวงถามหนี้สินที่ค้างชำระใดๆนะคะ ควรใช้ศิลปะโน้มน้าวใจนะคะ อย่าใช้ความรุนแรงนะคะ ก้าวร้าว ถ้าจะมีโอกาสได้คืนมากขึ้นนะคะ ยังไงก็ขอให้พูดจาโน้มน้าวลูกหนี้ ให้พูดจาดีๆนะคะ อย่าพูดจาเสียงดังหรือแรงกับเขานะคะ ไม่งั้นจากสิ่งที่คุณจะได้คุณก็จะไม่ได้นะคะสำหรับการเงินของชาวราศีมังกรถือว่าการเงินในสัปดาห์นี้ถือว่าดีนะคะ ในเรื่องของการเสี่ยงโชค ก็ถือว่ายังเฮงๆอยู่นะคะ ก็รอลุ้นนะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ต่อไปค่ะมาดูด้านความรักค่ะ ไม่แสดงอารมณ์หวาดระแวง หึงหวง กับเสน่ห์เพลวพราวของคนรักนะคะ คู่ครองที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะนี้นะคะ ที่จะทำให้มีเพศตรงข้ามเข้ามาติดพันนะคะ ถึงจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ที่จะรักษาสัมพันธ์รักให้ราบรื่นไว้ได้นะคะ และสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ที่มีอดีตรักฝังใจนะคะ ระยะนี้ก็อาจจะมีโอกาสได้พบ เธอหรือเขานะคะ ที่พร้อมจะกลับมาสานรักขอคืนสัมพันธ์ กันนะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ มาดูสุขภาพของชาวราศีมังกร มาดูในเรื่องของด้านสุขภาพของชาวราศีมังกรนะคะ ราศีมังกร อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ แต่วันที่ 16 ถึงวันที่ 18 อย่าประมาทนะคะ อย่าเผลอ อย่าใจลอย เพราะอาจเจอเหตุหรือภัยที่จะทำให้เจ็บตัวได้นะคะ ค่ะ ในส่วนของชาวราศีมังกรในสัปดาห์นี้ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ